มาค่ะ วันนี้ครบ สิบสอง วันแล้วนะคะ ตัวเล็กเขาเหมือนทำท่าจะลืมตาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องเตรียมนะคะ มีสำลีนะคะ น้ำต้มสุกอุ่นนะคะ ก็คือชุบสำลีนะคะ เพราะว่าในตาน้องเท่าที่สังเกตเมื่อกี้นะคะ คุณแม่ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ เอ่อ เหมือนจะมีขี้ตาอยู่นะคะ มันจะสกปรกนะคะ พยายามนะคะ ใช้น้ำอุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ ชุบนะคะ เช็ดตาให้น้องค่ะ เพื่อที่น้องจะได้แบบว่า เอ่อ ลืมได้ง่ายขึ้น เพราะจะไม่ติด ไม่ได้ติด เอ่อ ขี้ตาด้วยนะคะ ไม่ได้ติดความสกปรกนะคะ เช็ดจากเนี่ยค่ะ หัวตาไปที่หางตานะคะ เบาๆค่ะ แค่คราบเนี่ย มันจะมีคราบขี้ตาน้องนะคะ เนี่ยค่ะ ที่น้องจะลืมหน่อยๆแล้วนะคะ คราบขี้ตาน้อง น้องจะได้แบบไม่ตึงๆมากค่ะ จะแบบได้สะอาดขึ้นนะคะ เช็ดนะคะ เนี่ย น้องก็จะได้ลืมได้ง่ายขึ้นนะคะ เช็ดให้น้องค่ะ แค่นี้ค่ะนะ น้องก็จะลืมตาแบบใสแจ๋วเลยนะ นิดนึงแล้วค่ะ อย่างนี้นะคะ พอใช้เสร็จนะคะ ก็คือกลับด้านได้นะคะ เนี่ยค่ะ กลับอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งแค่นี้ค่ะนะคะ แล้วก็ใช้ได้ อ่า ขอผูกนิดนึงนะลูกนะ แต่เนี่ยค่ะ น้องเริ่มลืมตาแล้วก็เช็ดนะคะ จากหัวตามาที่หางตาให้น้องนะคะ เนี่ย น้องจะได้ไม่มีขี้ตาสกปรกนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ เช็ดนะคะ หัวตา มาที่หางตาเบาๆค่ะ ให้น้องค่ะ เนี่ยน้องจะมีคราบขี้ตานะคะ จะได้ลืมได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะน้องเริ่มลืมแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะนะคะ นี่น้องยังไม่ค่อยลืมนะคะ อีกตัวนึงจะลืมนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนกระดาษนะคะ ไม่ใช้ซ้ำนะคะ เราต้องใช้กระดาษใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ชุบน้ำอุ่นนะคะ น้ำต้มสุกอุ่นนะคะ ไม่ใช้ซ้ำนะคะ โอเค ก็คือคลี่ออกมาค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ น้องเริ่มลืมตาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีขี้ตาค่ะ แล้วก็เช็ดนะคะ ต้องให้แน่ใจนะคะว่าน้ำไม่ร้อนมากนะคะ จากหัวตามาที่หางตาค่ะ ให้น้องค่ะ เพื่อที่น้องจะได้ลืมตาได้ง่ายขึ้นนะคะ มันจะมีคราบ มีขี้ตาน้องอยู่ติดอยู่นะคะ สกปรกอยู่นะคะ เป็นคราบน้ำนมของเขาด้วย เพราะว่าน้องหมาเพิ่งได้สิบสองวันนะคะ น้องดิ้นแรงมาก เพราะว่าน้องแข็งแรงมากๆ เนี่ยหนูก็จะลืมตาแล้วลูกเห็นไหมพอตื่นปุ๊บเขาจะดิ้นหานมเลยนะคะ เนี่ยหนูลืมตาแล้วใส่จิ้งเลยใช่ไหมลูก เห็นไหมลูก พอเช็ดนั่นน่ะ ใส่จิ้งเลย หนูก็จะได้ไม่ติดคราบขี้ตาไงคะลูก โอ้ หนูตัวเล็กจริงนะลูกนะ แต่หนูดิ้นแรงมากเลยลูก อืม โอเค เช็ดนิดนึง อ่า โอเคนะคะ จะได้แบบว่าไหมคะ ตาใสแจ๋วเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะ ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ฉีกเนี่ยกลับมากลับด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ จะได้ไม่สกปรกนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ สังเกตคอกนี้นะคะ จะเป็นน้องตัวสีดำนะคะ ที่น้องลืมตาก่อน อ่านี่ไหนดูซิหนูลืมตาหรือยัง ขอกวนนิดนึงนะคะลูก โอ้ หนูเพิ่งกินอ่ะไหมจะมีคราบขี้ตาอยู่นะคะ เช็ดค่ะ จากหัวตามาที่หางตานะคะ น้องเบาๆ กลับด้านค่ะ นะคะ จากหัวตามาที่หางตาเบาๆให้น้องค่ะ เนี่ยน้องจะได้ลืมง่ายขึ้น จะไม่เหนียวแล้วค่ะ จะไม่มีคราบน้ำนมด้วยนะ อืมเนี่ยลูก อือฮึ เสร็จแแล้วนะคะเนี่ยน้องเริ่มเริ่มลืมหน่อยๆแล้วเห็นไหมจะยีๆหน่อยๆแล้วก็จะได้ลืมง่ายขึ้นนะคะน้องได้สิบสองวันแล้วนะคะนะคะตื่นปุ๊บก็อยากกินนมปั๊บทันทีแต่เท่าที่เช็คแล้วค่ะตัวสีขาวน้องยังไม่ลืมเลยนะคะก็เลยยังไม่ได้เช็ดให้น้องนะคะน้องยังไม่ค่อยได้ลืมตานะคะ แบบนี้เลยนะคะ อาจจะเช็ดกระตุ้นให้น้องนิดนึงก็ได้ค่ะก็คือจะได้ง่ายขึ้นนะคะเนี่ยค่ะอ่ะไหนลองดูสิคะ เช็ดให้หนูหน่อยนะคะของตา เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้นะคะกลับด้านนะคะ ตามาที่หางตา เนี่ยน้องจะได้ไม่มีคราบค่ะ ไหนลูกอืมใกล้แล้วนะลูกนะแต่สีดำเขาลืมหมดแล้วนะคะโอเคค่ะฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะบ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะตอนนี้เปิดจองแล้วนะคะเฟรนช์บลูด็อกค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย